เกิดมาครั้งนี้ได้มามีโอกาสเป็นพระราชินี และได้มารับความรักความไว้วางใจจากประชาชนนี่คุ้มค่า คุ้มค่ากว่าอะไรทุกอย่าง ที่ว่าไม่เคยมีประสบการณ์อย่างนี้เลยแล้วมาเป็นอย่างนี้ หมายความว่าได้รับความรักความไว้วางใจ ทุกข์ร่วมกัน สุขร่วมกัน นี่เป็นของขวัญเป็นรางวัลอย่างเลอเลิศของชีวิตของข้าพเจ้า นับตั้งแต่สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถทรงได้รับการสถาปนาเป็นสมเด็จพระราชินีของปวงชนชาวไทยเมื่อปี 2493 เป็นต้นมา ทรงเป็นรัตนนารีเคียงคู่พระบารมีพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ด้วยทรงทุ่มเทพระวรกาย พระสติปัญญา ปฏิบัติพระราชกรณียกิจน้อยใหญ่ในฐานะแม่ของแผ่นดิน ที่ล้วนแต่เป็นประโยชน์แก่พสกนิกรและประเทศชาติอย่างครบถ้วน โดยเฉพาะการพระราชทานความช่วยเหลือแก่ราษฎรผู้ทุกข์ยาก ให้มีอาชีพ มีรายได้อย่างยั่งยืนมั่นคง รวมทั้งผู้เดือดร้อนไร้ที่พึ่งพิง ที่หมายรวมถึงผู้อพยพลี้ภัย ด้วยทรงเห็นว่าเป็นเพื่อนมนุษย์ด้วยกัน ยิ่งไปกว่านั้น ป่าไม้ ต้นไม้ สัตว์ป่าน้อยใหญ่ที่ใกล้สูญพันธุ์ ล้วนแล้วแต่ได้รับพระเมตตาด้วยเช่นกัน
ข้าวในนาปลาในน้ำคำโบราณ คือตำนานความอุดมสมบูรณ์ศิลป์ ฝากลูกไทยร่วมหวงแหนรักแผ่นดิน ถนอมไว้อย่าให้สิ้นแผ่นดินไทย
พระมหากรุณาธิคุณนี้ไม่เพียงแต่ชาวไทยเท่านั้นที่ชื่นชมและซาบซึ้งในน้ำพระราชหฤทัย ชาวโลกทั้งหลายต่างก็ประจักษ์ในพระราชกรณียกิจที่ทรงคุณประโยชน์อย่างใหญ่หลวงต่อมวลมนุษยชาติ
ชายอาบกิน ดุจนิยามแหล่งทรัพย์สินแผ่นดินทอง คือตำนานความอุดมสมบูรณ์ศิลป์
แม่แห่งแผ่นดินท่านห่วงไว้ให้ไทย
จากพระราชปณิธานที่ทรงมุ่งมั่นปฏิบัติพระราชกรณียกิจ ทรงเสียสละความสุขส่วนพระองค์ โดยไม่เห็นแก่ความเหน็ดเหนื่อย องค์กรต่างๆทั้งในและต่างประเทศ จึงได้ทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเครื่องราชอิสริยาภรณ์และรางวัลมากมาย เพื่อเฉลิมพระเกียรติคุณที่ทรงทุ่มเทเพื่อปวงชนชาวไทยได้มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นทุกๆด้าน
ป่าดินน้ำงดงามอยู่คู่แดนไทย ศิลปาชีพให้ไทยสุขสางทุกลมเย็น
พระบุญญามหาราชินีนาถสนองจอมราชสง่างามพระบำเพ็ญ
นอกจากนี้ บริษัทผู้ผลิตพันไม้ต่างประเทศ ยังได้ขอพระราชทานพระนาม ควีนสิริกิติ์ เป็นชื่อของกล้วยไม้สกุลแคทลียา พันกุหลาบ และดอกดอนย่า ทำให้พระนามของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถเป็นที่รู้จักไปทั่วโลก เป็นที่ประจักษ์แจ้งแล้วว่า เป้าหมายสำคัญในการทรงงานของสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถ คือความอยู่ดีมีสุขของพสกนิกร และความสงบร่มเย็นของประเทศชาติ ซึ่งทรงเรียกว่ากำไรของแผ่นดิน หมายถึงสามารถทำให้ผู้มีรายได้น้อย หรือผู้ยากจนในประเทศมีอาชีพ มีรายได้เลี้ยงตนเองและครอบครัวได้อย่างมั่นคง สามารถดำรงชีพได้อย่างมีความสุข อันเป็นพื้นฐานสำคัญในการพัฒนาประเทศ นำความผาสุกมาสู่ชาติบ้านเมือง สมดังพระราชปณิธาน